เราจะพามาดูงานโอค่ะคุณเของเรียนไคะวาวยนคันเล่ามาดูกันเลยค่ะเดี๋ยวเรีไปาไปดูว้าวขอเนะคะอันนี้นซี่ว่ะเย์อันนี้เมียเจตนเกมค่ะส่วนนี้อุตนาค่ะโซมูนะคะส่วนนี้ ไปคนหน <Enfin wan S 3> ึ่งคือแลคนักศึกษาทีิสตรีนาค่ะสตรีนาเจมูฮารเจมูไปไม่ย้ำชมโรงเงานกันดีกว่าไม่ต้องันนี่ของที่เขียนนี่คือไม่โรงงานหรของกลุ่มห้องพวกเรานะคะอ่านว่าอ่านว่าจะอับอายไหมถ้าไว้านดังดูดีอย่าลืมมาอุดหนุนกันทุกคนนะคะอย่าลืมที่จะ <จ>ไหนไหนคะลวจะไปแอบลูเด็กสมัยโบราณนะคะตามาค่ะแอบดูค่ะโอ้โอ้ดย เดี๋ยวออกไปหน่อยเดี๋ยวเราจะเช็คกันหนึ่งนะคะดูสีหน้าเขานะคะับเขาหนักดูสีหน้ามันนะเขาหนักเขาหนักมันกดที่ว่าเลยนะดู้จากสภาพแล้วผมไม่ได้ล้างตีมมานานต่อไปต่อไปที่ต้นมือนกันนะคะรอลหนึ่งขับขับสามค่ะเมยะไมย์ต้องไม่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 ต้อง บ้านของเอ่อปาเพชรนะคะตามเลยค่ะนี่ค่ะนี่คือภาพของมันนะคะนี่คือโหและที่เดินมาอยู่นั่นนี่คือโดนมัดกับใครรู้มาดูค่ะมาถอดขัดด้วยกันนะคะเดินมาจีบมีจับมัดโอ้ขอบคุณค่ะ